พร้อมด้วยทีมงานนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้หลักผู้ใหญ่ของพี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับพร้อมด้วยทีมงานจาก Big C Super Center สาขาศรีสะเกษครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกทุกท่านว่าเป็นการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่นะครับในการเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของ Big C Super Center ทั่วทั้งประเทศ ซึ่งต้องบอกว่าจังหวัดศรีสะเกษเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่โชคดีนะครับที่ได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองครั้งนี้ และก็ได้เบิ่งหมอลำกรมูพี่น้องครับที่ยังบ่หอดออกพรรษา แต่ว่ามีโอกาสได้เบิ่งหมอลำกันแล้วในสำหรับปีนี้ ภายใต้การนำพาของ Big C Super Center ในการจัดงานเฉลิมฉลองนะครับครบรอบ สามสิบ ปีในสำหรับครั้งนี้นะครับลำดับต่อจากนี้ไปครับก็จะขออนุญาตนะครับกับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอนุรักษ์นะครับธรรมประจำจิตท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับประธานในพิธีได้ให้เกียรตินะครับกล่าวเปิดงานในสำหรับค่ำคืนนี้นะครับพร้อมกับพบปะพี่น้องประชาชนลูกค้าจากทางบิ๊กซีในสำหรับช่วงนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้การ บิ๊กซีสาขาศรีสะเกษนะครับท่านพาณิชย์จังหวัดแล้วก็ทางผู้แทนตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนะครับตลอดจนพี่น้องที่มารับชมรับฟังคณะหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ในวันนี้นะครับก่อนอื่นก็ผมได้รับมอบหมายนะครับในฐานะรองผู้ว่าราชการจังหวัดคือ จากท่านผู้ว่าวันนี้ก็มา ในสองส่วน ส่วนแรกก็มาแสดงความยินดีนะครับกับทางบิ๊กซีที่เคียงคู่กับสังคมไทยเป็นแหล่งซื้อผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆซึ่งสิ่งที่ทางบิ๊กซีเนี่ยได้เติบโต ก้าวหน้า ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีหรือเราเรียกว่าสามทศวรรษนะครับก็แสดงให้เห็นว่า สินค้าต่างๆที่ได้จำหน่ายให้กับประชาชนเนี่ยเป็นที่พึงพอใจ จนนำมาซึ่งความก้าวหน้าในการเติบโตทางธุรกิจ ถามว่าชาวบ้านเนี่ยพอใจแบบไหน อันดับแรกก็ต้องเรื่องของคุณภาพของสินค้า ส่วนที่สองก็คือเรื่องของราคาที่รับได้ราคาที่เป็นมิตรประการที่สามก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์ เรื่องของการที่จะตอบโจทย์ความ